สวัสดีครับ พบกับครูบอสแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับคลิปวิดีโอการสอนกติกากอล์ฟและการเล่นกอล์ฟเบื้องต้นสำหรับใครนะครับที่พบว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไป เราไปพบกับวิดีโอการสอนกันเลย ไป ครับสำหรับกีฬากอล์ฟนะครับวัตถุประสงค์ของการแข่งขัน นั่นก็คือผู้ที่ชนะจะต้องตีลูกให้ลงหลุมโดยจะต้องตีให้ได้จำนวนน้อยครั้งที่สุด โดยการตีลูกหนึ่งครั้งตามภาษาของกอล์ฟนะครับเขาจะเรียกว่าหนึ่ง stroke โดยกีฬากอล์ฟผู้เล่นแต่ละคนจะใช้ไม้กอล์ฟในการตีลูกให้ลงหลุม โดยแต่ละหลุมในกีฬากอล์ฟจะมีธงปักอยู่ เพื่อแสดงให้เห็นตำแหน่งของหลุม ซึ่งแต่ละหลุมในกีฬากอล์ฟนะครับ ตั้งแต่แท่นตีณจุดแรก จะมีหน้าตาประมาณนี้ โดยแต่ละหลุมเนี่ยจะต้องมีระยะหรือสิ่งที่ทำให้การเล่นนั้นยากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหลุมทราย บ่อน้ำที่จะทำให้การตีกอล์ฟในแต่ละหลุมเนี่ยมีความท้าทายมากยิ่งขึ้น ในการเริ่มเล่น ผู้เล่นแต่ละคนจะต้องมีอุปกรณ์ที่ถูกต้องตามกติกาเสียก่อน โดยลูกกอล์ฟที่ใช้ในการเล่นหรือการแข่งขันสามารถใช้ปากกา หรือ marker ในการทำสัญลักษณ์ ว่าเป็นลูกของตนเองได้ ส่วนไม้กอล์ฟที่ใช้ในการแข่งขันจะต้องมีจำนวนไม้ไม่เกิน สิบสี่ อัน ซึ่งหากละเมิดกติกาในข้อนี้เนี่ยผู้เล่นจะต้องโดนปรับโทษโดยเพิ่ม stroke เข้าไป สอง stroke สำหรับแต่ละหลุมที่เกิดการละเมิดซึ่งกติกา และจะใช้การปรับมากสุด สี่ stroke ในการแข่งขันรอบนั้นๆ เกมการแข่งขันกีฬากอล์ฟนะครับจะเริ่มจากการตีตามเวลาที่กำหนดไว้ของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน โดยผู้เล่นจะต้องตีลูกจากในพื้นที่ตั้งที ซึ่งในพื้นที่นั้นจะมีระยะห่าง สอง ไม้กอล์ฟหลังจุด marker โดยจุดประสงค์ของการตีลูกในครั้งแรกเนี่ยคือการตีลูกกอล์ฟให้ใกล้หลุม หรืออยู่ในบริเวณที่เล่นง่ายที่สุดในการตีครั้งถัดไป หลังจากการตีไปแล้วก็จะเป็นการตีของผู้เล่นคนอื่นๆ ที่อยู่ในกลุ่ม หรือกวนของผู้เล่นคนนั้นจะมาตีต่อในลำดับถัดไป ซึ่งหลังจากการตีไปแล้วครั้งแรก ตามมารยาทในการเล่นกอล์ฟเนี่ยในครั้งถัดไปจะให้ผู้เล่นที่ลูกอยู่ไกลจากหลุมมากกว่าเป็นผู้ที่ตีลูกในครั้งต่อไปก่อนโดยจะทำการตีแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนในกลุ่มจะตีลูกลงหลุมครบทั้งหมดจึงจะทำการเล่นในหลุมถัดไปต่อได้โดยกีฬากอล์ฟเนี่ยเสน่ห์ของมันก็คือจะต้องเล่นตามสภาพที่ผู้เล่นพบลูกซึ่งผู้เล่นไม่สามารถไปเคลื่อนย้ายลูกกอล์ฟหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบๆลูกกอล์ฟเพื่อสร้างข้อได้เปรียบในการตีลูกได้การกระทำที่ผิดกฎในข้อนี้จะต้องโดนปรับโทษสองสโตรกส่วนใหญ่แล้วกีฬากอล์ฟจะเล่น สิบแปด หลุมหรือตามที่คณะกรรมการกำหนดโดยผู้เล่นที่ตีจำนวนครั้งหรือทำสโตรกได้น้อยที่สุดจะเป็นผู้ที่ชนะการแข่งขัน จากที่กล่าวมานะครับนี่คือสิ่งที่ต้องรู้ในเบื้องต้นของกีฬากอล์ฟแต่ก็ยังมีกฎกติกาที่สำคัญในบางข้อที่พวกเราจะต้องรู้ก่อนจะไปเล่นหรือดูกีฬากอล์ฟนั่นเองนั่นก็คือพาร์โดยในแต่ละหลุมจะมีจำนวนครั้งในการตีให้ลงหลุมในหลุมนั้นๆโดยพิจารณาจำนวนครั้งจากความยากและระยะทางซึ่งจะเรียกว่าจำนวนพาร์ของหลุมมีตั้งแต่พาร์สาม พาร์สี่และพาร์ห้าซึ่งการนับคะแนนในหลุมนั้นๆขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่ตีลูกลงหลุมโดยผมได้ทำตารางเพื่อให้เข้าใจการนับคะแนนในกีฬากอล์ฟได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโดยสามารถดูได้ตามตารางนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าตีให้ลงหลุมโดยมีจำนวนได้น้อยกว่าพาร์ของหลุมที่ตั้งไว้หนึ่งครั้งตามที่ได้กำหนดจำนวนพาร์ไว้ในหลุมนั้นๆเช่นตีในหลุมพาร์สี่แต่ตีไปเพียงแค่สามครั้งแล้วลงหลุมเท่ากับว่าตีได้หนึ่งอันเดอร์พาร์หรือลบไปหนึ่งจากจำนวนพาร์ที่ตั้งไว้จะเรียกว่าเบอร์ดี้แต่ถ้าหากตีในหลุมพาร์สี่เช่นกันแต่ตีได้ห้าครั้งแล้วลงหลุมเท่ากับว่าตีได้หนึ่งโอเวอร์พาร์หรือบวกหนึ่งพาร์จะเรียกว่าโบกี้แต่ถ้าตีลงหลุมในการตีทั้งหมดสี่ครั้งในหลุมพาร์สี่เท่ากับว่าจะเป็นการเสมอในหลุมนั้นจะไม่ได้สกอร์และไม่เสียสกอร์ศัพท์ทางกอล์ฟจะเรียกว่าได้พาร์หรืออีกตัวอย่างหนึ่งเช่นตีในหลุมพาร์ห้าแต่ตีไปเพียงสามครั้งแล้วลงหลุมเท่ากับว่าตีได้สองอันเดอร์พาร์หรือลบสองจากพาร์ที่ตั้งไว้ของหลุมนั้นจะเรียกว่าอีเกิลแต่ถ้าหากในหลุมพาร์ห้าเช่นเดียวกันแต่ตีได้เจ็ดครั้งแล้วลงหลุมเท่ากับว่าตีได้สองโอเวอร์พาร์หรือบวกสองจากพาร์ที่ตั้งไว้ของหลุมนั้นจะเรียกว่าดับเบิลโบกี้เป็นต้น ต่อไป hole in one ถ้าตีลูกและลงหลุมได้ในหนึ่งครั้งในครั้งแรกของการตีในหลุมนั้นจะเรียกเป็นศัพท์ทางกอล์ฟว่า hole in one ซึ่งจะใช้การเรียกแบบนี้ในการตีหลุมพาร์สามซึ่งเป็นหลุมที่สั้นและสามารถตีได้ครั้งเดียวลงหลุม ต่อไป penalty หรือว่าการปรับโทษ การปรับโทษคือการเพิ่ม stroke เข้าไปโดยจะเกิดขึ้นหากเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลูกที่ไม่สามารถเล่นได้ ball unplayable ซึ่งในบางครั้งหากทำการตีลูกไปแล้ว ลูกไปตกอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถตีลูกได้ตามปกติ หรือไม่สามารถเล่นได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ผู้เล่นอาจจะเลือกทำการผ่อนปลนกับลูกที่ไม่สามารถเล่นได้ โดยใช้ หนึ่งในสามทางเลือกตามที่ปรากฏตามหน้าจอ ซึ่งหากเลือกใช้สิทธิ์ในการผ่อนปลนไปแล้ว ทั้งนี้นะครับจะต้องโทษการปรับเพิ่ม หนึ่ง stroke เข้าไปในใบบันทึกคะแนน นั่นก็คือทางเลือกที่หนึ่ง ตีช็อตนั้นใหม่ โดยตีจากจุดที่เคยตีก่อนหน้านี้ ทางเลือกที่สอง หยิบลูกและ drop ลูกกอล์ฟให้ห่างจากหลุม โดยใช้เส้นอ้างอิงที่ถอยหลังตรงๆห่างจากหลุมผ่านจุดของลูกเดิม หรือทางเลือกที่สาม drop บอลโดยให้มีระยะห่างด้านข้างจากจุดเดิม สอง ระยะไม้กอล์ฟโดยไม่เข้าใกล้หลุม สอง ลูกตกน้ำ water hazard โดยน้ำในสนามกอล์ฟจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ชนิด คือพื้นที่น้ำ marker สีเหลือง และพื้นที่น้ำ marker สีแดง โดยถ้าหากตีลูกตกน้ำจะต้องโดนปรับโทษเพิ่ม หนึ่ง stroke ซึ่งเพื่อไม่ให้รายละเอียดของคลิปเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ ผมได้ทำตารางแสดงการปฏิบัติ หลังจากตีลูกตกน้ำตามพื้นที่สีเหลือง และสีแดงแยกไว้ตามตารางต่อไปนี้ ทุกท่านสามารถ pause วิดีโอแล้วก็ดูตามตารางนี้ได้เลย สาม การเล่นลูกในบังเกอร์ โดยผู้เล่นไม่สามารถใช้ไม้กอล์ฟสัมผัสกับพื้นผิวของหลุมทราย หรือปรับเปลี่ยนสภาพของหลุมทรายก่อนการตีลูกในหลุมทราย รวมไปถึงการฝึกซ้อมสวิงก่อนการตีลูกในหลุมทราย ห้ามใช้ไม้กอล์ฟสัมผัสพื้นทรายในขณะทำการฝึกซ้อมวงสวิงก่อนการตีลูกในหลุมทราย สี่ ลูกหายหรือออกนอกเขตสนาม ในกรณีที่ลูกหายหรือไม่พบลูกภายใน สาม นาที หรือตีลูกออกนอกขอบเขตของสนาม ซึ่งภาษาอังกฤษจะเรียกว่า โอ บี หรือ out of bounds ผู้เล่นนะครับจะต้องถูกปรับโทษเพิ่ม หนึ่ง สโตรก และจะต้องตีลูกจากจุดเดิมที่ทำการตีไปในครั้งก่อนหน้านี้ ครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอการสอนกติกากอล์ฟและการเล่นกอล์ฟเบื้องต้น สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของกติกากอล์ฟฉบับเต็ม โดยผมได้แปะลิงก์ไว้ให้ทุกท่านที่สนใจเข้าไปอ่านกันได้นะครับ ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ที่ใต้คำอธิบายคลิป ต้องขอขอบคุณ All Thailand Golf Tour ยู เอส จี เอ ที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของคลิปวิดีโอที่ใช้ในการตัดต่อและถ่ายทำด้วยแน่นอนครับถ้าใครพบว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ